Bet12U.com เว็บเดิมพันกีฬาอันดับหนึ่งในเอเชีย การเงินแข็งแรง บริการมาตรฐานสากล สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมากันอีกครั้งกับกระดานข่าว Bet12U วันนี้คู่ที่ดูเด็ดเผ็ดมันที่สุด น่าจะหนีไม่พ้น ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมบุกไปเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกลูกหนังพรีเมียร์ลีกในคืนวันที่ 7 มีนาคม 2564 นี้เองนะครับสำหรับความเคลื่อนไหวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในคู่นี้สำหรับความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ 2020 ถึง 2021 นะ ในค่ำคืนนี้เป็นคู่ของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูง เปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมเพื่อต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ 3 ของตาราง เริ่มแข่งขันในเวลา 5 ทุ่ม 30 ตามเวลาไทย ในเกมนี้นะเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้จะนำลูกทีมลงสนาม ด้วยการมีแต้มเหนือผู้มาเยือนอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง 14 คะแนน คาดว่าเกมนี้กุนซือชาวสเปน จะส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามนำโดยเควินเดอบรอย อิลคายกุนโดกัน เบร์นาโดซิลวา และราฮิมสเตอร์ริง ขณะที่โอเลกุนาโซชา กุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเก็บ 3 คะแนนเพื่อแซงเลสเตอร์ซิตี้กลับไปเป็นรองจ่าฝูงอีกครั้ง แต่ทีมนี้ไม่มีเอดิสันคาวานี่ดาวยิงชาวอุรุกวัย เนื่องจากไม่มีชื่อเดินทางไปกับทีม ส่วนควรมาตากับพอป็อกบา ก็ยังมีอาการบาดเจ็บ กุนซือชาวนอร์เวย์จึงเตรียมส่งบรูโน่ เฟอร์นันเดสปั้นเกมรุก โดยมีอองโตนี่มาเชล เมสันกรีนวูดและมาคัสแรดฟอร์ดทำหน้าที่เป็นทีเด็ดแดนหน้า สถิติการพบกัน5นัดหลังสุด ทุกรายการแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะไปได้ 2 แมนยูเอาชนะไปได้ 2 ครั้งและเสมอกัน 1 ครั้ง เรียกได้ว่าสูสีกันมากๆเลย คาดว่ารูปเกมนี้จะสนุกสมกับเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์แน่นอนแมนซิตี้น่าจะเน้นครองบอลแล้วค่อยๆหาจังหวะการเข้าทำอย่างเป็นระบบ แถมยังมีทีเด็ดลูก killer pass และลูกตั้งเตะต่างๆของเควินเดอบรอยที่จะคอยทะลวงแนวรับของปีศาจแดง ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะหาโอกาสทำเกมโต้กลับอย่างรวดเร็วตามที่พวกเขาถนัด และอาศัยความคิดสร้างสรรค์ในการปั้นเกมรุกของบรูโน่ เฟอร์นันเดส รวมถึงความเร็วและความจี๊ดจ๊าดของตัวริมเส้น อย่างเมสันกรีนวูดและมาคัสแรดฟอร์ดที่คอยเล่นงานแบ็คทั้งสองฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าเมื่อเข้ามาบดกันแล้วสุดท้ายผลจะออกมาเสมอในที่สุดโดยต่อไปเรามาดู 5 เหตุการณ์สุดเผ็ดร้อนก่อนเกมกันก่อนเลยนะครับ เจ้าถิ่นฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดขีด โดยต้องบอกเลยว่าเจ้าถิ่นเป๊ป กวาร์ดิโอลาเทรนเนอร์สเปน ฟอร์มกำลังร้อนแรงเกินห้ามใจ หลังจากตอนนี้พวกเขาดาหน้าคว้าชัยแบบไม่ลดละเลิกเลย กับการคว้าชัย 21 นัดติดต่อกันทุกรายการ และ 15 เกมรวดในเกมลีก มาเจอกับทีมคู่แข่งร่วมเมืองฝั่งสีแดง ที่ดูเหมือนว่าฟอร์มการเล่นกำลังจะตกลงไปแล้วในครั้งหนึ่ง เคยมีคะแนนนำตอนนี้ถูกทิ้งห่างออกไปแล้วลิฟถึง 15 คะแนนเลยทีเดียว ซึ่งก่อนเกมนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ออกมากระตุ้นลูกทีมให้คว้าชัยเพื่อทำคะแนนทิ้งห่างออกไป ทีมเยือนไร้ดาบิดเดเคอาเป็นที่แน่นอนว่าเกมดังกล่าวดาบิดเดเคอานายทวารมือหนึ่งชาวสเปน จะไม่มีส่วนร่วมในเกมนัดนี้อย่างแน่นอน เนื่องจากที่ตัวเขาต้องไปเฝ้าภรรยา ที่ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกนามว่ายาเน ซึ่งจริงๆแล้วดีนเฮนเดอร์สันก็ได้ลงไปเฝ้าเสาก่อนแล้ว1นัด ในเกมที่เสมอกับอินซีผงาดคริสตัลพาเลซ0-0 แต่เกมนี้มันต่างออกไป เพราะเกมนี้คือศึกศักดิ์ศรีระหว่างเมืองเดียวกัน และจะเป็นเกมที่กดดันแน่นอน แต่นี่จะเป็นบทพิสูจน์ว่าตัวของดีนเฮนเดอร์สันนายทวารชาวอังกฤษ จะดีพอที่จะก้าวมาครองมือหนึ่งในอนาคตหรือไม่ ตำแหน่งรองจ่าฝูงของทีมเยือนอาจจะสั่นคลอน เนื่องจากเดิมที่ตอนแรก ทีมของโอเลกุนาโซชากุนซือชาวนอร์เวย์ดูเหมือนสถานการณ์ของพวกเขาจะมั่นคง โดยเฉพาะการทำอันดับติด top four แต่ทว่าตอนนี้มันต่างออกไปแล้ว จริงอยู่ที่พวกเขาจะรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูง แต่ก็นำหน้าจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้แค่คะแนนเดียวเท่านั้น มีคะแนนมากกว่าสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเหลือแค่ 4 คะแนน นอกจากนี้ทีมอันดับ 5 อย่างทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันและทีมอันดับ 6 อย่างขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่แม้จะมี 46 และ 45 คะแนน ตามลำดับที่พวกเขาลงเล่นน้อยกว่า 1 นัด รวมถึงหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์เก่าที่รั้งอันดับ 7 จากการมี 43 คะแนน ก็ประมาทไม่ได้เช่นกัน คาดการณ์รูปเกมนี้ ฟุตบอลสไตล์เป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นฟุตบอลสไตล์เดินหน้าทำเกมบุก ไม่ว่าจะเจอกับใคร แต่การเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ก่อนหน้านี้พวกเขามักพลาดปราชัย ทีมคู่แข่งสีแดงจากเมืองเดียวกัน สาเหตุเพราะว่าเขาเดินเกมบุก เปิดพื้นที่ด้านหลังไว้มากเกินไป นั่นทำให้เห็นว่าตัวของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็รู้ดีถึงจุดนี้เหมือนกัน จึงปรับรูปเกมให้มีความเขี้ยวมากขึ้นกล่าวคือยังเน้นเกมบุกเหมือนเดิม แต่จะละเอียดให้มากขึ้นในเรื่องของการเข้าทำลดความเสี่ยงในการเสียบอลในพื้นที่ให้มากที่สุด และเคาะหาช่องไปเรื่อยๆ เพื่อบีบให้ทีมเยือนตั้งรับ ซึ่งคาดว่ารูปเกมนี้จะออกมาเป็นแบบนี้ สถิติการเจอกัน 5 นัดหลังสุดในลีก จากสถิติระบุว่าการพบกันของทีมสีฟ้าและทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ ตลอด 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมา โดยนับเอาเฉพาะเกมลีกที่ปรากฏแต่ละทีมคว้าชัยไปได้ฝั่งละ 2 คะแนน และเสมอ 1 คะแนน ซึ่งการเสมอกันในครั้งนี้เกิดขึ้นในนัดแรกของซีซั่นเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมปี 2020 ขณะที่การเจอกันที่เอติฮัดสเตเดียมครั้งล่าสุด เป็นของทีมเยือนบุกมาเอาชนะไปได้ 2-1 ต้องมาดูกันว่าหลังจากสิ้นเสียงนกหวีด 90 นาที เกมนี้จะมีบทสรุปเป็นยังไง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์คู่แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์สำหรับค่ำคืนนี้เป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบุกไปเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเอติฮัดสเตเดียม เรามาดูกันว่าเกมนี้ใครจะได้เก็บ 3 แต้มไปสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากครับ เรามารอลุ้นกันว่าค่ำคืนนี้บทสรุปจะออกมาเป็นยังไง ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ต้องรอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ ขอลากันไปเพียงเท่านี้เลยละกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณ และกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ที่นี่ Bet12U ให้บริการทั้ง iOS และ Android เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน Bet12U